ก็ยังเงินอยู่นี่
ให้ช่วยอะไรไหมครับ
เอา
มาถึงแล้วว่าให้ช่วยอะไรไหมครับ ตามสบายเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนุ้นี่ครับ สวัสดีครับโอ้ยบหลายทองเจ้าดอกนะ
ตามสบายเลย
คนหนึ่งสวัสดีนะครับ
ฝากไว้น้ำดิ
ฮะ
ฝากไว้น้ำ
ฝากเอามาที่ไหนเอามามาใกล้
จะไลฟ์สดไปนะครับทุกคนไว้ก็
ออกหน้ายาสีฟัน
ๆพี่เจเจ
บัตรมาม่า
นี่มา
ทะเบียนรถน้องโอทะเบียนอะไรครับ
ศูนย์สองหกครับผม
ศูนย์สองหกครับผม
ไม่ได้ซื้อครับ
ไม่ได้ซื้อนะครับผม
รถพี่เมย์ก็หกศูนย์หกแปดใช่ไหม
ของที่เป็นเครื่องครัวน่าจะจัดเป็นที่ครัวกลางครับผมครับ
มองไหนก็มีพื้นที่ว่างเนาะ
อุ้ยว่างเลยค่ะ
มีที่ว่างสำหรับเชิญหรือเปล่า
ตรงไหนก็ได้ค่ะนั่งได้หมด
เข้าเข้าอยู่ค่ะแบบพันหนึ่งใช่ไหม
เจ้า
ค่ะค่ะ
ไม่ได้พอมาแต่เศร้าหรอบอก ว่าจะซื้อแล้วเสียดายจังมาสั่นงวดที่แล้วหกหนึ่งสาม
นั่นเด้ลูกนั่นเด้
หนึ่งศูนย์หก งวดนี้เก้าหนึ่งสาม
แกซื้อหรือเปล่า
ข้างล่างออกศูนย์หกบอก
ถูกเยอะไหมคะน้องแอนก็พอได้ปั๊มค่ะ
ข้างล่างเจ็ดเจ็ดศูนย์หรือศูนย์เจ็ด
ค่ะ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ค่ะคุณลุงล่าง
มันกับเรื่องไม่ได้ละ
ข้างบน
เปลี่ยนตัวหน้าตัวเดียวเนาะ
ได้เป็นบ้านบ้านอีกหลังนึง
เออ
คุณลุงคุณลุงไปดูเลขลอตเตอรี่หน่อยห้าใบอะค่ะ
มีสองแปดอยู่บ่ มีสองแปดไหม
โอ้ยไฮนา
ฮะ
ไฮนาโอ้ย
พี่มาดีใจด้วยค่ะน้องแอนโชคดี
หกศูนย์นี่
เอ๊
ไม่ใช่เจ็ดศูนย์หกศูนย์
ถ้าสองแปดได้อยู่สามใบ
ก็ได้
คุณลุงหนึ่งใบธรรมนอกหนึ่งใบหมด
คุณลุงเผื่อได้รางวัลที่หนึ่งเด้อเช็คดูก่อน
เอาบอกมาด้วยเหตุยังนี่ให้ช่วยส่วนไหน ให้แกะถุงให้ประกอบถุงให้ยกถุงให้
เป็นคิวซีแล้วก็ยกของแพ็คแล้วไปวางหน้าบ้านดีกว่า
ไปวางหน้าบ้านเนาะโอ้ย
คิดว่าจะมาหาช่องไหนแถวนี้
เลย งานถนัดของเราอยู่แล้ว
เอาลูกบอกไม่ต้องมองก่อยด้วย ก่อยบอก
ขอบคุณพี่น้องที่ร่วมรักทุกท่านนะครับผม
พี่จีดา
ก็เดินทางมาถึงนะครับ
เป็น
ที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
เป็นที่เรียบร้อยแล้วบอก
เอ๊ะเราพูดคำนั้นไม่ได้เนาะ
โอ้ยทีแรกก่อนมาอยู่แล้ว
ที่เจเจนะขออนุโมท
หนึ่งหนึ่งหกศูนย์
นา ท่านด้วยนะครับ
หนึ่งหกศูนย์
สาธุครับ
โอ้ยอย่าอู้งานอย่าอู้งานรีบทำโอ้ยครับ
ครับคิวซีเอาคิวซีมาสั่งแล้วทุกคนเราต้องรีบทำงานนะบัดนี้นี่
ไม่ถูกงวดนี้หรืองวดหน้าเราก็เอาใหม่เราไม่เคยหลับเคยจำอยู่แล้วเรา
วันพระไม่ได้มีคนเดียว
ว่าอย่าบอกใครวันพระนะพี่น้อง
ยายดูให้หน่อยว่าหนึ่งชั่วโมงหรือยังไง
ขอบคุณพี่น้อง นะครับเป็น
น่าจะเกินชั่วโมง
สำคัญครับ
เกินตั้งนานแล้วค่ะ
อยู่กับลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อครับ
หมานกันมาน้อย เอฟ ซี เนาะ
ก็ขออวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ
อ่ะนะคะนี่เราเป็นภาพบรรยากาศเนาะ เอฟ ซี นะคะแสงแดดก็เริ่มจ้าเข้ามาเนาะ ฝากคลิปนี้ไปด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากของผู้ติดตามทีพีบ็อกซี่ทีพีทีด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ได้ค่ะช่างน้องแอนจ้าก็ยังมีหลายอย่างเนาะนะคะ ออกกำลังเครียดอยู่เนาะ
คือกันไม่แม่ไม่แม่เด้อ
รู้ถือเลขบางวันนี่โอ้ย บริสุทธิ์มาสามสี่งวดแล้วครับผม
โล่งเลยค่ะ อยากให้ลุงพลถูกจังเลย จะได้มีค่าน้ำมันรถสักคันอ๋อจ้าอุ้ยถ้าเอฟเอ็มถ้าเอ็นถูกแสนสองแสนช่วยเลยค่ะ
โอ้ยอย่าว้าวอย่าว้าวนะ กูได้ยืนอยู่ที่กันเบิดนั่นละ
ตื่นตื่นตื่น
ที่บานโน่น
ตื่นตื่นตื่น
มันมันมันไม่มันไม่ได้แสนดิ เอาได้หลักหมื่น
บอกว่าตื่น
เป็นเท่าไหร่โอ้ย ตั้งแต่ลอตเตอรี่ออกมาพาตั้งกล้องละเอียดไปเอียนมาแหละ
โอ้ย
มันเริ่มมาลงรอยแล้วมันบ่ เริ่ม
เปลี่ยนไปทั่วที่แล้ว
สามสิบห้านาที แล้วก็หนึ่งชั่วโมงแปดนาทีเอาเครื่อง
ขออนุญาตลงคลิป
เครื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เพิ่งสามสิบห้า
มีเป็นกำลังใจให้ค่ะ
มีแต่บรีฟนะ
มันออกตัวเก่าใครที่ซื้อแมนบ่ครับผม ก็ต้องมีคนถูกแหละครับผมว่าต้องมีคนซื้อ
โอ้ยดีแล้วถ้าออกตัวเก่างวดหน้าแล้วก็เอาตัวเก่า
เปลี่ยนแค่เลขหน้าตัวเดียวได้รางวัล
เออ
เจ้าซื้อตัวเก่าเขาเข้าออกตัวใหม่ใช่ไหม
คือเก้าหนึ่งเก้าใจ
เราก็เอาตัวเก่างวดหน้า
งวดหน้าเอาไหมครับพี่น้อง
เอิ้นแล้ว เยอะ
หรือเปล่าครับผมเข้าใจเรา